สวัสดีครับผมอมรมีกำปัง อยู่ หมู่ 12 ตำบลบ้านนาอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรครับมีอาชีพเลี้ยงกระบือนะครับ ตอนนี้มีกระบืออยู่ ประมาณ150ตัวนะครับ ปัญหาที่พบตอนนี้คือ เรื่องราคาที่ตกต่ำนะครับ จากปกติเมื่อก่อนนะครับเคยขายควายรุ่นๆประมาณนี้ครับ ได้ประมาณร่วมตกรุ่มๆใกล้ๆ30,000ครับ ตอนนี้เหลือเต็มที่ก็หมื่นหรืออาจจะไม่ถึงหมื่นนะครับตอนนี้ครับ
ราคาควายมันลดลงไปประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ถ้า เปรียบเทียบกับเมื่อก่อนนี้ขั้นต่ำก็คือไม่ต่ำกว่า 50% นะครับที่หายไปจากเมื่อก่อนนะ
ตอนนี้มีโรคระบาดอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ย
ไม่มีครับ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับโรคระบาด ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยจะอยู่ช่วงนี้
แล้วในกลุ่มเราเนี่ยคิดว่ามีประมาณสักกี่ตัวเนี่ยเป็นพันไหมอำเภอ วชิรบารมีเราเนี่ย
ผมไม่อยู่นะครับทั้งอำเภอครับ
มากกว่าพัน
ตอนนี้คือเกลี่ยให้มันกลับเกลี่ยให้มันแห้งอะครับ เพราะวันหนึ่งอย่างน้อยๆก็ต้องกลับ 2-3 รอบนะครับแล้วก็ใช้เวลาตากประมาณ 3-4 แดด
บ่อน้ำนี่เอาน้ำมาจากไหนฮะ
จากสัตว์ธรรมชาติลูกบนนะครับ ครับนี่คือขี้ควายบรรจุกระสอบแล้วนะครับ เกษตรกรไร่สวน ผลไม้นะครับหรือที่ต้องการไปใส่พื้นที่นานปรับพื้นดินนะครับหรือจะไปทำปุ๋ยหมักนะครับ เชิญมา ซื้อที่คอกของเราได้นะครับตามเบอร์ติดต่อที่ขึ้นหน้าจอครับผม
อันนี้ขายอยู่ถุงละเท่าไหร่เนี่ย
ถุงละ19 บาทครับผม
ถุงละ19 บาท
ครับผม
ตากแห้งแล้วนะ
ตากแห้งเรียบร้อยครับ ครับนี่ก็เป็นของญาติพี่น้องกันครับที่ขายไม่ออกเหมือนกันครับท่านใดต้องการก็เอารถ10 ล้อพ่วงมาได้เลยครับมีเยอะครับราคา19 บาทเหมือนกันครับสำหรับขี้ควายตากแห้งบรรจุถุงแล้วครับเมื่อก่อนขี้ควายก็เคยขายได้เรื่อยๆครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าชะงักครับยังมี เก็บไว้เยอะครับ คือท่านใดถ้าสนใจนะครับจะนำปุ๋ยคอกทางเราไปใส่ นาใส่สวนผลไม้ หรือไปทำปุ๋ยหมักนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับกระสอบปุ๋ยละ19 บาทนะครับ ให้มารับที่ทางคอกทางฟาร์มเราได้เลยครับ